สวัสดีทุกคน วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าหน่อยเออ เดี๋ยวมีคนเขาสงสัยว่าคำว่าโบโจ้ไอ้ชายของแต๊เนี่ยมันมาได้ยังไง เขาดังมาจากอะไร เออ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้ตัวนี้ เขาดังมาจากอะไร เอาแบบย่อๆสั้นๆ ให้ได้ใจความสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะแต่ถ้าคนที่รู้แล้ว ก็ฟังไว้ด้วย ไม่เป็นไร ก็สมัยก่อนใช่ไหม ย้อนกลับไปประมาณปีห้าเจ็ดเนี่ย ตอนนั้นเป็นทหารใกล้จะปลดเออเป็นรุ่นผลัดที่ใกล้จะปลด จริงๆแล้วเป็นปีห้าห้าผลัดที่สอง ปีห้าห้าผลัดที่สองเป็นสองปีก็จะปลดห้าเจ็ด ทหารเนี่ยนะถ้าสองปีเนี่ยก็จะมีสี่รุ่น รุ่นหนึ่งก็หกเดือน ก็มีทหารใหม่ รุ่นเล็ก รุ่นรองแล้วก็รุ่นเบมรุ่นเบมนี่ก็คือรุ่นใหญ่ ใหญ่ที่สุด ในกองพัน หรือว่าในกรมอ่ะ สำหรับพลทหารนะ เบ้มเว้ยเอออะไรเงี้ย ตอนรุ่นเบ้มเนี่ยนะ ตอนรุ่นเล็กทหารใหม่ก็จะแบบ ขยันนู่นนี่ทำงานทำการให้ทำอะไรทำหมด แต่พอรุ่นรองรุ่นใหญ่เนี่ย มันก็จะเริ่มนอนแล้ว นอนมั่ง ตื่นนอน กินข้าว นอนตื่นอยู่แค่เนี้ย ตอนนั้นไม่มีอะไรทำแล้วเราก็ ดีดด้วย มีเสพมีอะไรอะ ผสมปะปนกันไปอะ อยู่ในนั้นอะ แล้วเพื่อนฝูงก็เปียปะไปหมดอะ ในรุ่นอะ ตัวแสบของรุ่นเลยไอ้ตัวนี้เออ ใกล้ๆจะปลดไม่มีอะไรทำ ไม่มีเพื่อนชื่อไอ้ชาย ไอ้ชายเนี่ยนะเขาเป็นเพื่อน เพื่อนซี้กันมาเลยในรุ่นเนี่ยห้าห้าสองนี่คือไอ้ชายอยู่ในรุ่น เริ่มมาแล้วคำว่าไอ้ชายเริ่มมาแล้วนะ ไอ้ชายนี่คือเพื่อนแล้วก็ชอบถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ย ไปลงช่อง ตอนนั้นไม่มีช่อง <coughs> ไปลง เฟซบุ๊ก ของตัวเองอ่ะ กูก็มี เฟซบุ๊ก เป็นของตัวเองนะแต่ก่อนเนี่ย มี เฟซบุ๊ก เป็นของตัวเอง มีอะไรอย่างเงี้ย จะโพสอะไรแต่ละทีนู่นน่ะ สามอาทิตย์โพสที <laughs> <laughs> ไม่ค่อยโพสอะไรหรอกเออเพราะเราแบบ ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยอะไรอ่ะเออตอนนั้นยังโซเชียลยังไม่ค่อยเป็นอ่ะเออ แต่ชายเนี่ยเขาขยันหาคลิปนู่นนี่มาลงอะไรของเขาอ่ะ ไปเรื่อย แล้วเขาชอบเราอะดิเราเป็นตัวแสบในรุ่นอ่ะตัวกรากอ่ะ แล้วพอเติมไปหรือ เต็มที่เข้าไปแล้วเนี่ยนะ ยิ่งกว่าเดิมอีกทีนี้กากยิ่งกว่าเดิมอีก ใกล้ๆจะปลดไม่มีอะไรทำนอนเล่น นอนกินนอนกินใช่ไหม ไอ้ชายเขาก็มาเลย โบ ถ่ายคลิปหน่อยเว้ย ก็ถามว่า ทำอะไรอ่ะ ลืมเล่าไป ก่อนที่จะมาปลดเนี่ย กลับบ้านไปก่อน ตอนแรกก็หน้าหล่อๆดีๆแหละฟันเฟินอะไรครบใช่ไหมพอกลับบ้านไปแล้วกลับมา ไปเกิดอุบัติเหตุเลยเออ เอาเป็นว่าอุบัติเหตุแล้วกันไม่เกี่ยวกับพวกยาเสพติดเลย กลับมาทีนี้ฟันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ชายกากกว่าเดิมอีกเออไอ้ชายก็ชอบใจเลยกากนู่นกากนี่เพื่อนฮาแตกเลย เราเป็นคนฮาอยู่แล้วอ่ะฮาแตก ย้อนกลับมาตรงที่ชายขอถ่ายคลิปเออกูก็ถามว่ามึงจะถ่ายคลิปอะไร มึงร้องเพลงไง เพลงอะไร เพลงอะไรก็ได้มึงร้องเลย กูร้องเลยแม้ความรักเรา ได้จบไปเนิ่นนานอะไรนะเพลงนั้นปุ๊บ แล้วพอจบเพลงเขาบอกว่ามึงเต้นเลยกูบอกว่าเต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเถอะ มึงมึงเกิดมาจากอะไร กระบอกไม้ไผ่ กรรไกร ตะไบ หรืออะไร มึงจะเอาอะไรไอ้ชาย มึงเป็นอะไรเนี่ยทีเนี้ยกูพูดคำนี้มาใช่ไหมแล้วเราเป็นคนกากอยู่แล้วอะแล้วทีนี้หน้าตาเราไปอะมันกากเข้าไปใหญ่เลยไอ้ชายกากเข้าไปใหญ่เลยทีนี้กูเริ่มรำคาญเลยชายมึงเป็นอะไร ไอ้ชายกูบอกเฮ้ยดูไอ้ชายก็เป็นเขาเนี่ยเออทีนี้หูวิคลิปนะเขาเก็บไว้เก็บไว้ในใจของเขานะคนเดียวอะ แล้วเราก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม ตื่นนอน กิน เสพสูบอะไรของเราอะเต็มที่เต็มอะไร แต่เขาไปทำอะไรเราไม่รู้หรอกนะ สงสัยเขาจะเอาไปโพสต์ในโซเชียลเฟซบุ๊กอะไรของเขาเนี่ย ตอนนั้น Facebook เนี่ยนะมันยังไม่ค่อยนี่เลยมันจะมีนี่เว้ย ยูไลท์ ยูไลท์คลิปคลิปเด็ด มันจะไปดูดคลิป คนอย่างเงี้ย ที่ชอบเขาชอบอ่ะเขาจะไปดูดมา เหมือนเป็นกระแสเหมือนตอนเนี้ย ถ้าตอนนี้ก็พวก เพจอะไรที่ดังๆอ่ะดูดคลิปมาลงเนี้ย ตอนนี้ไม่มีพวก แอปดำแอปอะไร จี ดี ที อะไรไม่มีเออ Facebook YouTube อย่างเดียวเออแล้วก็มียูไลท์คลิปเด็ดเนี่ย เออ แต่กูก็ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลอะไรหรอก มี Facebook อยู่อันเดียวกว่าจะโพสต์อันหนึ่งอะนะ สามสี่ อาทิตย์อะโพสต์ทีเพราะเราไม่ได้สนใจเลยโซเชียลอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันทำรายได้อะไรไม่ไม่สนใจเออไป จบไปปุ๊บ ไอ้ชายก็ให้โพสต์ สงสัยอยู่ไลฟ์เนี่ยเขาดูดคลิปไอ้ชายไป ไอ้ตรงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรทีนี้ดูดไปปุ๊บ เอาไปลงอยู่ไลฟ์ไอ้เหี้ยอยู่ไลฟ์คนแชร์กระจายเลยทีนี้เป็นดังไปดิ กูดังไปแล้วเออ แต่กูก็ยังไม่รู้ตัวกูก็ยังฮาอะไรของกูไปเรื่อยอะ เริ่มนะเริ่มมาคลิปสอง คลิปที่สองก็เป็นเนี่ย อีซู ดีแม็ก ลองนิว สีน้ำเงินนิมเบซ่าเราไม่รู้นะ เราทำเพราะว่าเรารักเพื่อนนะเพื่อนบอกให้ถ่าย เราก็นึกว่าจะฮากับเพื่อนอย่างเงี้ยเออถ่ายหน่อยดิ เออกูก็ถ่ายปุ๊บถ่ายไป อีซูดีแม็กลองนิวสีน้ำเงินนิมเบซ่าข้างข้างหลังติดว่าอิงรัตบุญสาลีตัวเล็กสีเขียวท้อนแสง ข้างๆแบบว่าตลกทุกเวลาข้างซ้ายมาเลยรถซื้อแกงจะเป็นแรงได้ไงนี่ยังไง วันนี้มาสามเกียร์เท่านั้น แอดพิวอะไรเนี่ยไปปุ๊บ คลิปสองไปอีก ดังอีกแล้ว แต่กูก็ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวล่ะ ก็ยังหาไป <laughs> ก็เอาอ่ะกูยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรล่ะเออ แล้วก็มีคำพูดอ่ะ คำพูดในคลิปเนี่ยคลิปไอ้รถกระบะเนี่ยกูจะพูดว่า เบิร์ดเออคำว่าเบิร์ดนะขอลั่นทีได้ป่ะ แล้วมันจะบอกว่า กูไม่ใช่ใครที่ไหน ผมอะ โบโอโจเออ ชอบกินขนมนั่นน่ะไอ้ม้วนๆน่ะสีๆอ่ะคิดอะไรไม่ออกอะพูดไปเรื่อยอ่ะมึงเข้าใจคนที่ <laughs> พูดไปเรื่อยอะ พูดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะกูก็พูดไปปุ๊บ คิดอะไรอยู่ในหัวเนี่ยพูดออกมาปุ๊บโบโจเออ ก็คือชื่อของกูอะชื่อจริงๆชื่อโบเออ ก็เลยแบบโบโจไปปุ๊บ คลิปสองไปแล้ว ทีนี้ดังอีก ดังอีกแล้วแต่เราก็ยังไม่รู้เนื้อรู้ตัว เริ่มมารู้ๆเริ่มคลิปที่สามที่สี่เนี่ยมันพยายามจะถ่ายคลิปกู อยู่เรื่อยๆเว้ยกูก็ถามว่าทำไมมึงถ่ายคลิปกูบ่อยอย่างวะเออ เออมึงถ่ายไปทำอะไรเราไม่รู้เลยนะ แต่ถามว่าเราจะโกรธเพื่อนโกรธอะไรไหมใจลึกๆเราแล้วเราไม่ไม่ได้อยากให้ใครรู้อะว่ากูเป็นคนฮา กูเป็นคนฮากูฮาเฉพาะเพื่อนกูอะไรเงี้ยเออกูเป็นคนอย่างนี้นะ ทีนี้ดังไปดังไป คลิปสามคลิปสี่ดังเริ่มถ่ายเรื่อยเรื่อยเรื่อยกูไม่ค่อยอยากถ่ายแล้วตอนนั้น เพราะมันดังมาแล้วไง มันไปไหนไม่ได้เว้ยเออเอาจริงแล้วอะ เวลาสูบไปแล้วเนี่ย มันคิดมากอะ พอเดินไปแล้วไปเจอตำรวจอย่างเงี้ยเป็นเรื่องนะ เป็นเรื่องนะแล้วทรงกูได้ด้วย ทีนี้เป็นเรื่องไปกันใหญ่เลยเราก็เลย คิดมากดิ เสร็จสรรพ อะไรไปปลด กลับบ้านแยกย้าย ปีห้าเจ็ดปลดปุ๊บห้าแปดห้าเก้าเนี่ยนะ มึงเชื่อมั้ย กูไม่ได้ไปไหนเลยกูอยู่บ้านอย่างเดียวเลย ไม่กล้าออกไปไหนเลย เพราะว่าอะไรรู้วะ แม่งทำตัวไม่ถูก เวลาจะออกไปไปไหนมาไหนเนี่ย ไอ้เฟซที่บอกตั้งแต่ต้นน่ะบอกว่า จะโพสอะไรเงี้ย สามอาทิตย์โพสทีอะไรเงี้ย ต้องปิดอะ หาคำว่า ช่วยบล็อกตัวเองทีอะไร <laughs> หาคำว่าบล็อกเฟซตัวเองอะ มันมีอยู่ค้นดูใน เฟซบุ๊ก อะ ปิดช่องไอ้ปิด ปิด เฟซบุ๊ก ตัวเองอะเออกูหาคำนั้นอะเพื่อปิดเฟซตัวเองอะมันไม่ได้เว้ยพอโพสอะไรไปปุ๊บ ไอ้แม่งคนแม่งสิบนาทีเนี่ยแม่งไลค์เป็นหูเป็นพันเป็นสองพันแม่งดังจัดเลยตอนนั้นน่ะเออ ไลค์เป็นสองพันสามพัน กูก็คิดเลยนี้ ต้องเลิกสูบซาเลยอ่ะเออแม่งสูบไม่ได้เลยแม่งคิดมากอ่ะ กลัวด้วยตอนนั้นแม่ง มี ตำรวจอะไรเนี่ยแม่งจับแน่เกมแน่ละ ต้องเลิกเลยแหละ ทีนี้ก็เปลี่ยนดิเปลี่ยนสายดิไปสายพวกเมาแล้วไปพวกนี่แล้วแอลกอฮอล์ดิเออ พอแอลกอฮอล์เท่านั้นเนี่ยพอแดกเข้าไปปุ๊บเมาปั๊บ โทรศัพท์เลยเมาปุ๊บโทรเลย โทรหาเหี้ยชายเลย โทรว่าชาย มึงไอ้มึงเอาคลิปกูไปลงอย่างเงี้ย มึงไม่คิดว่า มึงไม่ไม่ถามกูก่อนวะเออว่าจะเอาไปลงอะไรเราคิดมากอะเหี้ยไปด่าเพื่อนด่าอะไรนะเว้ยทุกคนที่เอาคลิปไปลงอะกูก็แล้วมันก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงอย่าคิดมากเหี้ยมันไม่มีอะไรหรอก ทำไมมึงไม่กลับไปลองทำดูอ่ะเออแม่งพูดคำนี้นะ มึงก็กลับไปทำดูดิเหี้ยจะได้แบบดังๆ เออกูไม่ได้คิดอะไรกูไม่อยากทำทำไมมึงไม่ถามกูก่อนวะจะเอาไปลงเอาไปอะไร กูก็ด่าไปอะ เราก็ ตอนที่อยู่บ้านอ่ะไอ้สองปีห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์อะไรเงี้ย ซุ่มอยู่บ้านเลยก็ดูโซเชียลดูอะไรไปปุ๊บ หายไปประมาณสองสามสี่ปีอ่ะเออห้าแปดห้าเก้านี่อยู่บ้านไม่ไปไหนเลยดูโซเชียลอย่างเดียว มีใครทำอะไรเล่นอะไรเงี้ย เราซุ่มดูอย่างเดียวเลยไม่ไม่มีกดไลค์ไม่มีอะไรคนแม่งก็จะตามหาว่านี่ไปไหนไปไหนอะไรเงี้ยเออ ทีนี้ก็ไปทำงานพอแบบ หกสิบหกเอ็ดเนี่ยพศนะหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ย ทำงานทำอะไรคนเริ่มจำไม่ได้แล้ว ไว้ผมยาวอะไรหน้าตาแบบไม่เหมือนเดิมแล้วหน้าตาดีแล้วอะ จริงๆแล้วก็ดีด้วยมันดีอยู่แล้วจริงๆแล้ว เออ หน้าตาดีปุ๊บคนแม่งจำไม่ได้ดิ จำไม่ได้เสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มคิดแหละ ทำงานแม่งเหนื่อยอ่ะเออ ที่เราดูดูไปในโซเชียลเนี่ยอย่างใครที่มันดังๆเงี้ยแต่ก่อนเฟเฟ่เออเฟเฟ่นี่ดังเลยนะแต่ก่อนเนี่ยดูไล่ดูแม่งทุกคนอ่ะ ดูแบบ เชี่ยแม่งยอดวิวแม่งเยอะอะไรเงี้ยดูดูมาปุ๊บ เราก็คิดได้ว่าทำไมเรา ถึงไม่กลับมาทำวะเออ แล้วเราก็กลับมาทำอีกรอบหนึ่งประมาณปีหกสอง หกสามเนี่ยจำไม่ได้แล้วเพิ่งกลับมาทำประมาณปีหกสอง หกสาม หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดเนี่ยประมาณห้าปีหกปีแหละ เพิ่งกลับมาใหม่เนี่ยเลย ก็เลยใช้ชื่อว่าโบโจ้ไอ้ชายของแต้เออ จนถึงทุกวันเนี้ย แต่ถามว่าที่เราดังทุกวันนี้มันต้องขอบคุณเพื่อนนะสมัยก่อนนะ ที่เป็นทหารหรืออะไรก็แล้วแต่เออ โทรไปด่าแม่งทุกวันเวลาเมาอ่ะด่าไอ้ที่มึง ทำอะไรไม่บอกกูวะอะไรเงี้ยเออทำไมมึงไม่ปรึกษากูก่อนวะไอ้ที่ไม่ได้ เราเป็นคนธรรมดาเหี้ยแล้วไปไหนมาไหนเงี้ยคนแม่งทักดิขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อยเงี้ยเหี้ยแม่งแบบไอ้ที่มึงถ่ายทำอะไรกันวะ กูเป็นอะไรวะตอนนั้นแบบต้องเลิกสูบซาไปเลย ไม่ได้เลย สูบแล้วคิดมากเลย ก็เลยมาเล่าอะเรื่องราวที่มัน โบโอโจ้นี่ก็คือชื่อชื่อกูชื่อโบโอโจ้ที่ก็เล่าไปขนมอะขนมโอโจ้ไอ้ชายนี่คือดังเพราะกระแสไอ้ชายเลยแต่ก่อน ไอ้ชายมันเป็นอะไรแต่ใครใครยังไม่รู้เนี่ยไป search ทุกที่อะ search เลย มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายเนี่ยเออขึ้นหมดเลยจะจำได้เลยทีเนี้ย บางคนอาจจะยังจำไม่ได้นะว่าไอ้นี่ก็เป็นใครไอ้ตัวนี้มาอีกแล้วแต่บางคนจำได้แน่ไอ้ตัวนี้มาตลอดไอ้ตัวนี้ จำได้แน่นอนถ้าโผล่ขึ้นมาคือไอ้ตัวนี้ รู้เรื่อง ต่อไปก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยเว้ย เป็นกำลังใจกันต่อไปทีนี้ก็ทำยาวละไม่มีหยุดหย่อนละ ก็เลยเป็นชื่อโบโจ้ไอ้ชายของแต้ไอ้ของแต้นี่ก็มา ไม่รู้ไม่คิดอะไรไม่ออกอะ โบโจ้แล้วจะจะให้คนจำต้องทำไงก็คือไอ้ชายอะไอ้ชายจำปุ๊บโบโจ้ไอ้ชายแล้วมีอะไรข้างหลังหน่อยได้ไหม ของแต้ <laughs> ไปแล้วเออเรื่องราวที่มาเล่าวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเออ ไปก่อนสวัสดี